ว้าว
ว้าว
รถตามมาแล้วนะครับ
อืนเอาขึ้นสไลเดอร์ไปเลยครับ ลงมาแล้ววู้
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่โฟล์คพี่โฟล์ค
ไปครับมาม่า
มาม่าเห็นเครื่องบินนะครับมันอยู่แถวๆเนี้ยพี่โฟล์ค เมื่อกี้พี่โฟล์คได้ยินเสียงเครื่องบินเปล่าวะ
อืมได้ยินเสียงครับ
ไหนดูสิ เฮ้ย
นั่นไงมาม่าเครื่องบินมันไปแล้วเดี๋ยวพี่ฟุกไปดูก่อนนะครับมาม่า เฮ้ยเครื่องบินใครเอาเครื่องบินมาจอดไว้ตรงนี้เนี่ย โหเท่มากเลย
เอ้าพี่โฟล์ค นี่มันเครื่องบินของใครครับเนี่ยมาจอดอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะครับเอ๊หรือว่ามันเป็นของน้องแฝดครับพี่โฟล์ค
ไม่รู้ครับ เออใช่ใช่ครับมาม่าพี่โฟคิดว่ามันเป็นของน้องแฝดแน่เลยครับ พี่โฟขอลองเปิดดูก่อนนะ ว้าว
ว้า ว มีรถแม็คโครเพียบเลยพี่โฟล์คไหนๆมาดูสิ เฮ้ยน่ารักอะมันมีรถอะไรบ้างครับพี่โฟล์คไหนขอดูสิ เฮ้ย ว้าวรถตักโอ้เท่มากเลยอะ ตอนนี้รถอะไรครับเนี่ย โอ้คันนี้รถโม่นะครับ ว้าวรถดั้ม อืม
คันนี้รถแม็คโคร
อืมว้ายอย่าชนอย่าชน
มามาดูตรงนี้สิครับมันเปิดได้
ไหนดูสิครับว้าวเขาแถมอะไรมาให้เราเนี่ย
อุ้ย
นี่มันแผนที่หรือเปล่าครับเนี่ย เฮ้ยไหนลองกางดูสิครับ โอ้นี่มันแถมจากนมไฮคิวจริงๆด้วย โอ้สงสัยพี่แฝดกินนมเยอะนะเลยแถมของเล่นมาให้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแผนที่มันมีอะไรบ้างนะ ตรงนี้จะเป็นวงเวียนนะครับแล้วส่วนนี้ก็จะเป็นไซต์งานก่อสร้างนะครับนี่คืออะไรพี่โฟงนี่คืออะไรครับ
Police station.
ว้าวมันคือสถานีตำรวจนะครับเพื่อนๆแล้วตรงนี้คือที่ไหนครับพี่โฟก
Hospital.
Hospital นั่นก็คือโรงพยาบาลนะครับส่วนฝั่งนี้ก็คือสถานีดับเพลิงนะคะเพื่อนๆโหเจ๋งอะ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเขาแถมอะไรมาให้เราอีก
สติกเกอร์
เอ้ยเขาเอาสติกเกอร์มาให้ด้วยไหนดูสิ อ่า เพื่อนๆครับเครื่องบินนะครับยังไม่มีตายังไม่มีกระจกมันยังไม่มีหน้าต่างนะเดี๋ยวพี่โฟจะติดสติกเกอร์ airplane ก่อนนะครับ อ่าติดตาเขาก่อนเลย โอ้
นั่นข้างเป็นนี่คน
โอ้โห ไหนคนขับเครื่องบิน ภาษาอังกฤษว่าไงครับ
ไอ้เหรอ
Pilot นะครับ นี่ แอร์โฮสเตสตรงนี้ครับ
ต่อไปเป็นหน้าต่าง เสร็จแล้ว
<laughs> โอ้ เครื่องบินบินลอยฟ้าแล้วใช่ป่ะ ว้าว เอาเดี๋ยวไปดูข้างในกันมันทำอะไรได้บ้างครับ นี่ดูซิ เปิดดูซิ
นี่มันมีสไลเดอร์ด้วยนะครับ
ว้าว เจ๋งอ่ะ ไหนมันเล่นยังไงครับพี่โฟก
เอาอันนี้วางไว้บนนี้ จะเอาสไลเดอร์วางไว้ตรงนี้ รถตามมาแล้วนะครับ
ยืนเอาขึ้นสไลเดอร์ไปเลยครับ ลงมาแล้ววู้
รถแมคโครมาแล้ว
รถโม่ขึ้นสไลเดอร์แล้วนะครับยืนไว้สไลเดอร์พัง
ลงมาเลย เด็ก
พี่โฟกครับ
อะไรนะครับหมามา
วันนี้นะครับเรามีภารกิจนะครับพี่โฟกเราจะพารถก่อสร้างนะครับขึ้นเครื่องบินไปส่งอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างอยู่ตรงนู้นนะครับพี่โฟกไกลมากเลยตรงนู้นนู่นนั่นนั่น
โอเคครับ
พี่โฟกทำภารกิจได้หรือเปล่า
ทำได้ครับลุยกันเลยเดี๋ยวเอารถโม่ขับขึ้นไปเลยครับ
จอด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 อ่าได้หนึ่งคันแล้วนะ
รถตักมา เอาสไลเดอร์
ไป
รถเกรดดิน รถดัมมา ดึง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 
อุ้ย อันนี้รถอะไรครับพี่โฟก
รถแมคโครครับ
อ้าวรถแมคโครขึ้นสไลเดอร์ลงไปเลยครับ อือเอาที่รถแมคโครมีที่จอดปะเนี่ยนี่เพื่อนๆขอทางให้เราหน่อย อ่าลองปิดเครื่องบินดูสิครับมันปิดได้ไหมครับ
ออกเดินทางแล้ว
โอ้ลอยไปเลย เอาเครื่องบิน ผู้โดยสารจะเวียนหัวไหมเนี่ย
ไปแล้วดึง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  เครื่องบินมาแล้ว
จอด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  โอ้โห รถทุกคันปลอดภัยทุกคันนะครับ ว้าว รถแม็คโครจอดเรียบร้อยเพียบเลย เป็นไงบ้างครับพี่โฟล์คภารกิจของเราวันนี้สำเร็จเปล่า
สำเร็จครับ เย้ สำหรับวันนี้พี่โฟขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย